สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 15 กันยายน พระธรรมสุภาษิตบทที่ 22 23 24 และพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 8 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม สุภาษิตบทที่ 22 ชื่อเสียงดีนั้นควรเลือกยิ่งกว่าความมั่งคั่งมากมาย และมีคนนับถือก็ดีกว่ามีเงินทองมีทอง คนมั่งคั่งและคนยากจนเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือพระยาเวห์ทรงสร้างพวกเขาทั้งสิ้นคนสุขุมเห็นอันตรายและซ่อนตัวเสีย แต่คนรู้น้อยเดินเรื่อยไปและรับอันตรายนั้น บำเหน็จของความถ่อมตัวและความยำเกรงพระยาเวห์คือความมั่งคั่ง เกียรติและชีวิต หนามและบ่วงในอยู่ในทางของคนตลบตะแลง คนที่ระมัดระวังตัวจะอยู่ห่างจากสิ่งเหล่านี้ โดยฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่เขาจะไม่พรากจากทางนั้น คนมั่งคั่งมีอำนาจเหนือคนยากจน และผู้ขอยืมก็เป็นทาสของผู้ให้ยืม ผู้หว่านความชั่วจะเก็บเกี่ยวสิ่งเลวร้าย และไม้เรียวแห่งความเกรี้ยวกราดของเขาจะสิ้นไป คนใจกว้างจะได้รับพระพร เพราะเขาแบ่งปันอาหารของเขาแก่คนจน จงไล่คนชอบเยาะเย้ยออกไปเสีย แล้วการวิวาทจะหมดไป การทุ่มเถียงและการสบประมาทก็จะหยุดลง คนที่บริสุทธิ์ใจและวาจามีเมตตาคุณจะได้พระราชาเป็นมิตร พระเนตรของพระยาเวห์เฝ้ารักษาความรู้ แต่พระองค์ทรงทำลายถ้อยคำของคนไร้ความเชื่อเสีย คนเกลียดคร้านพูดว่ามีสิงโตอยู่ข้างนอกข้าจะถูกฆ่ากลางลานเมือง ปากของหญิงเพศยาเป็นหลุมลึก คนที่พระยาเวห์กริ้วจะตกลงในนั้น ความโง่ติดอยู่ในใจเด็ก แต่ไม้เรียวที่ตีสอนไล่ให้ห่างจากเขา คนที่บีบบังคับคนยากจนเพื่อให้คนมั่งมี และคนที่ให้แก่คนมั่งคั่งจะมาถึงความขัดสนแน่นอน ถ้อยคำของคนมีปัญญา จงเอียงหูของเจ้า ฟังถ้อยคำของคนมีปัญญา และเอาใจใส่ความรู้ของข้า เพราะมันน่าชื่นใจ ถ้าเจ้าจดจำสิ่งเหล่านั้นไว้และพร้อมจะพูดออกมา เพื่อเจ้าจะวางใจในพระยาเวห์ข้าจึงสอนตัวเจ้าเองในวันนี้ ข้าได้เขียนให้เจ้า30ข้อความเป็นคำเตือนใจและความรู้แล้วไม่ใช่หรือ เพื่อสอนให้เจ้ารู้ถึงถ้อยคำแห่งความจริงที่เชื่อถือได้ เพื่อเจ้าจะนำถ้อยคำแห่งความจริงกลับไปบอกผู้ที่ใช้เจ้ามาไม่ใช่ อย่าปล้นคนจนเพราะเขาเป็นคนจน อย่าบีบบังคับคนใจที่ประตูเมือง เพราะพระยาเวห์ทรงว่าความแทนพวกเขาและทรงริบชีวิตผู้ ที่ปล้นพวกเขา อย่าเป็นเพื่อนกับคนเจ้าโทโสหรือคบหากับคนขี้โมโหเกรงว่าเจ้าจะเรียนรู้ทางของเขาและเอาตัวเองไปติดกับดัก อย่าเป็นคนในจำนวนพวกที่ให้คำปฏิญาณหรือในจำพวกผู้ค้ำประกันหนี้สิน ถ้าเจ้าไม่มีอะไรชำระหนี้เขาก็จะมายึดที่นอนไปจากเจ้า อย่าย้ายหลักเขตเก่าแก่ซึ่งบรรพบุรุษของเจ้าได้ปักไว้ เจ้าเห็นคนที่มีฝีมือในงานของเขาหรือเขาจะยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระกษัตริย์ทั้งหลายไม่ใช่ยืนต่อหน้าสามัญชนสุภาษิตบทที่ 23 เมื่อเจ้านั่งรับประทานกับผู้ครอบครองจงสังเกตให้ดีว่าอะไรอยู่ข้างหน้าเจ้า เจ้าจงบังคับตัวไว้ถ้าเจ้าเป็นคนตระกะอย่าปรารถนาของโอชะของผู้ครอบครองนั้นเพราะมันเป็นอาหารที่หลอกลวงอย่าโหมงานจนอ่อนล้าเพื่อจะเป็นคนมั่งมีจงฉลาดพอที่จะหยุดพักเมื่อเจ้าเหลือบตามองทรัพย์นั้นมันก็หายไปแล้วไม่ใช่หรือเพราะแน่นอนทีเดียวมันจะสร้างปีกขึ้นมามันจะบินไปในท้องฟ้าเหมือนนกอินทรีอย่ากินอาหารของคนตระหนี่อย่าปรารถนาของโอชะของเขาเพราะเขาคอยนับอยู่ในใจเขาพูดกับเจ้าว่าจงกินและดื่มเถิดแต่ใจของเขาไม่ได้อยู่กับเจ้าเจ้าจะสำรอกอาหารซึ่งเจ้าได้กินเข้าไปนั้นและเสียถ้อยคำอ่อนหวานของเจ้าไปเปล่าๆอย่าพูดให้คนโง่ได้ยินเพราะเขาจะดูหมิ่นปัญญาแห่งถ้อยคำของเจ้าอย่าย้ายหลักเขตเก่าแก่และอย่าลุกล้ำไร่นาของลูกกำพร้าเพราะ พระผู้ไถ่ของลูกกำพร้านั้นแข็งแรงพระองค์จะทรงสู้ความกับเจ้าในคดีของเขาจงเปิดใจรับคำสั่งสอนและจงเงี่ยหูฟังถ้อยคำแห่งความรู้อย่าละเลยการตีสอนเด็กเพราะถ้าเจ้าตีเขาด้วยไม้เรียวเขาจะไม่ตาย ถ้าเจ้าตีเขาด้วยไม้เรียวเจ้าจะช่วยชีวิตเขาให้พ้นจากแดนคนตายลูกเอ๋ยถ้าใจของเจ้ามีปัญญาและใจของเจ้าก็ได้ยินดีด้วย จิตใจของเจ้าจะเปรมปรีเมื่อปากของเจ้าพูดสิ่งที่ถูกต้อง เจ้าอย่าริษยาคนบาปแต่จงยำเกรงพระยาเวห์ตลอดเวลาเพราะแน่นอนมีอนาคตสำหรับเจ้าและมีความหวังของเจ้า จะไม่สลายลูกเอ๋ยเจ้าจงฟังและจงมีปัญญาและจงนำใจของเจ้าไปในทางนั้นอย่ามั่วสุมกับคนขี้เหล้าหรือคนตระกะกินเนื้อเพราะคนขี้เมาและคนตระกะจะมาถึงความยากจนและความง่วงเหงาจะเอาผ้าคีริ้วห่มคนนั้นจงฟังบิดาผู้ให้กำเนิดเจ้าและอย่าดูหมิ่นมารดาเมื่อนางแก่จงซื้อความจริงและอย่าขายไปเสียจงซื้อปัญญาคำสั่งสอนและความรอบรู้บิดาของคนชอบธรรมจะเปรมปรีอย่างยิ่งคนที่ให้กำเนิดบุตรก็มีปัญญาจะยินดีในเขาจงให้บิดามารดาของเจ้ายินดีจงให้ผู้ที่คลอดเจ้าเปรมปรีลูกเอ๋ย ขอใจของเจ้าให้ข้าเถิดและให้ข้าและให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของข้าเพราะหญิงโสเภณีเป็นหลุมลึกและหญิงสำส่อนเป็นบ่อแคบนางหมอบคอยอยู่ในเหมือนโจรและไม่ให้มีใครไม่ซื่อตรงเพิ่มขึ้นในหมู่ผู้ชายใครที่ร้องโอยใครที่ร้องอุยใครมีเรื่องวิวาทใครบ่นพึมพำใครมีแผลโดยไม่จำเป็นใครมีตาแดงก่ำคือพวกที่นั่งแช่อยู่กับเหล้าองุ่นพวกที่ไปลิ้มลองเหล้าผสมอย่ามองดูเหล้าองุ่นเมื่อมันมีสีแดงเมื่อมันเปล่งประกายในถ้วยแล้วมันไหลลงไปในอย่างคล่องคอในที่สุดมันจะกัดเหมือนงูและฝังเขี้ยวเหมือนงูทับหางตาของเจ้าจะเห็นสิ่งแปลกๆและใจของเจ้าจะพูดตลบตะแลง เจ้าจะเป็นเหมือนคนที่นอนอยู่ใจกลางทะเลอย่างคนที่นอนอยู่บนยอดเสากระโดงเจ้าจะว่าพวกเขาตีข้าแต่ข้าไม่เจ็บพวกเขาทุบข้าแต่ข้าไม่รู้สึกข้าจะตื่นเมื่อไหร่หนอข้าจะแสวงหาการดื่มอีกสุภาษิตบทที่ 24 อย่าอิจฉาคนชั่วหรือปรารถนาอยู่ร่วมกับเขาเพราะใจของเขาคิดทำการทารุณและปากของเขาพูดการประทุษร้ายโดยปัญญาบ้านจึงถูกสร้างขึ้นและโดยความเข้าใจมันก็ถูกสถาปนาไว้โดยความรู้ห้องทั้งหลายก็เต็มไปด้วยทรัพย์ล้ำค่าและน่าชื่นชมทั้งสิ้นคนมีปัญญาย่อมมีอำนาจมากและคนมีความรู้ก็มีกำลังมากขึ้นเพราะโดยการนี้ชี้แนะเจ้าทำสงครามได้และโดยมีที่ปรึกษามากย่อมมีชัยชนะสำหรับคนโง่นั้นปัญญาสูงเกินไปที่ประตูเมืองเขาไม่อาปากพูดคนวางแผนทำชั่วเขาเรียกกันว่าพวกคนเจ้าเล่ห์ การคิดประดิษฐ์ความโง่เป็นบาปและคนชอบเยาะเย้ยเป็นที่เกลียดชังต่อมนุษย์ถ้าเจ้าอ่อนล้าในวัยยากลำบากกำลังของเจ้าก็น้อยจงช่วยคนที่ถูกนำไปสู่ความตายจงเหนี่ยวรั้งคนที่กำลังโซเซไปสู่การถูกฆ่าถ้าเจ้าจะว่าดูเถิดพวกเราไม่รู้เรื่องนี้เลยพระองค์ผู้ทรงตรวจดูจิตใจจะไม่ทรงทราบหรือพระองค์ผู้ทรงคุ้มครองชีวิตของเจ้าจะไม่ทรงทราบหรือและพระองค์จะไม่ทรงตอบแทนทุกคนตามการกระทำของเขาหรือลูกเอ๋ยจงกินน้ำผึ้งเพราะเป็นของดีอันน้ำผึ้งที่หยดจากรวงนั้นมีรสหวานแก่ลิ้นของเจ้าจงรู้เถิดว่าปัญญาก็เป็นเช่นนั้นแก่วิญญาณของเจ้าถ้าเจ้าพบปัญญาก็จะมีอนาคต และความหวังของเจ้าจะไม่สลาย อย่าซุ่มทำร้ายที่อาศัยของคนชอบธรรมอย่างที่คนอธรรมทำอย่าทำร้ายที่พักของเขาเพราะคนชอบธรรมล้มลง7ครั้งแล้วลุกขึ้นอีกแต่คนอธรรมจะสะดุดล้มลงในความยากลำบากอย่าเปรมปรีเมื่อศัตรูของเจ้าล้มลงและอย่าให้ใจของเจ้ายินดีเมื่อเขาสะดุดเกรงว่าพระยาเวห์จะทอดพระเนตรและไม่พอพระทัยและทรงหันความกลิ้วจากเจ้าเสีย อย่าชุนเฉียวเพราะคนทำบาปและอย่าอิจฉาคนอธรรม เพราะคนชั่วไม่มีอนาคตประทีปของคนอธรรมจะถูกดับเสียลูกเอ๋ยจงยำเกรงพระยาเวห์และพระราชาอย่าคบค้ากับพวกกบฏเพราะภัยพิบัติของพวกเขาจะอุบัติขึ้นโดยพลันและใครจะทราบถึงความพินาศที่จะมาจากพระองค์ทั้งสองเล่าคำกล่าวเพิ่มเติมของคนมีปัญญาข้อความเหล่านี้เป็นคำกล่าวของคนมีปัญญาด้วยการลำเอียงในการตัดสินนั้นไม่ดีเลยผู้ที่กล่าวแก่คนอธรรมว่าเจ้าไร้ความผิดจะถูกประชาชนแช่งและประชาชาติรังเกียจ แต่ผู้ที่ประณามคนอธรรมจะปิติยินดีและพระพรอันดีจะมายังพวกเขาคนที่เป็นเพื่อนแท้คือคนที่ตอบตรงไปตรงมาคนที่เตรียมงานของเจ้าที่ข้างนอกจงทำมันให้พร้อมสำหรับเจ้าในที่นาและหลังจากนั้นก็จงสร้างบ้านของเจ้าอย่าเป็นพยานปรักปรำเพื่อนบ้านของเจ้าอย่างไม่มีเหตุและอย่าล่อลวงด้วยปากของเจ้าอย่ากล่าวว่า ข้าจะทำแก่เขาอย่างที่เขาได้ทำแก่ข้าข้าจะตอบแทนเขาตามการกระทำของเขาข้าผ่านไปที่ไร่นาของคนเกียจคร้านข้างสวนองุ่นของคนไม่มีสามัญสำนึกและนี่แน่มีหนามงอกเต็มไปหมด หน้าดินก็ปกคลุมไปด้วยต้นเหงือกหนามและกำแพงหินของมันก็พังลงเมื่อข้ามองดูและได้พิเคราะห์ข้าเห็นและได้รับคติสอนใจหลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดมือพักนิดหน่อย แล้วความจนจะมาหาเจ้าอย่างขโมย และความขัดสนอย่างคนถืออาวุธ พันธสัญญาใหม่ 2 โครินธ์บทที่ 8 ให้ด้วยความเอื้อเฟื้อพี่น้องทั้งหลายบัดนี้พวกเราอยากจะให้ท่านทราบถึงพระคุณของพระเจ้าซึ่งมีต่อคริสตจักรในแคว้นมาซิโดเนียแม้ว่าพวกเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานมากแต่ก็ยังมีความยินดีและจากความยากไร้อย่างสุดแสนของเขากลับเบ่งบานออกมาเป็นความเอื้อเฟื้ออย่างมหาศาลข้าพเจ้าได้ยินว่าพวกเขาได้ให้ตามความสามารถและตั้งใจเผื่อแผ่ให้เกินตัวเสียอีก เขา ขอร้องเราครั้งแล้วครั้งเล่าว่าให้พวกเขามีส่วนร่วมช่วยเหลือบรรดาผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้าพวกเขาไม่ได้ปฏิบัติอย่างที่เราได้คาดไว้ แต่พวกเขากลับอุทิศตนต่อ พระผู้เป็นเจ้าก่อนและจึงอุทิศตนให้เราตามความประสงค์ของพระเจ้าเราขอให้ติตัสไปปฏิบัติงานอันพรั่งพร้อมด้วยพระคุณในหมู่พวกท่านให้สำเร็จบริบูรณ์เพราะเขาเป็นคนเริ่มไว้ก่อนแล้ว แต่ตามที่ท่านเพียบพร้อมด้วยทุกสิ่งทั้งความเชื่อวาจาและความรู้ความเอาจริงเอาจังความรักของท่านที่มีต่อเราจงดูด้วยว่าท่านพรั่งพร้อมด้วยพระคุณในการให้เช่นกันข้าพเจ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เป็นการออกคำสั่งแต่ข้าพเจ้าต้องการพิสูจน์ความรักแท้ของท่านเมื่อเปรียบเทียบกับความเอาจริงเอาจังของผู้อื่นเพราะพวกท่านทราบถึงพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราว่าแม้พระองค์จะมั่งคั่งแต่เพราะเห็นแก่ท่านพระองค์จึงมาเป็นผู้ยากไร้เพื่อท่านจะได้มั่งคั่งเพราะความยากไร้ของพระองค์ข้าพเจ้าให้เห็นเรื่องนี้เพื่อผลประโยชน์ของท่านปีที่แล้วท่านไม่เป็นเพียงผู้แรกที่เริ่มการกระทำนี้เท่านั้นแต่ยังปรารถนาที่จะทำด้วย และเวลานี้ท่านจงกระทำให้สำเร็จเถิดเพื่อว่าความตั้งใจที่พร้อมอยู่แล้วนั้นจะได้คู่ไปกับการกระทำให้เสร็จบริบูรณ์ตามความสามารถของท่านเพราะถ้ามีความตั้งใจพร้อมที่จะให้พระเจ้าก็รับเท่าที่เขามีไม่ใช่สิ่งที่เขาไม่มีติตัสและผู้ร่วมงานเราไม่ได้หมายความว่าให้ผู้อื่นเบาใจและให้ท่านหนักใจแต่ควรจะมีความเสมอภาคกัน ในเวลานี้ท่านมีอย่างบริบูรณ์ซึ่งจะช่วยเหลือเขาตามความจำเป็นได้เพื่อว่าเวลาเขามีอย่างบริบูรณ์เขาจะได้ช่วยเหลือท่านตามความจำเป็นเช่นกันจะได้มีความเสมอภาคกันตามที่มีบันทึกไว้ว่าคนที่เก็บสะสมมากไม่ได้มีเหลือเฟือและคนที่เก็บสะสมเพียงเล็กน้อยก็ไม่ขัดสนแต่ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ติตัสมีความกระตือรือร้นเหมือนกับข้าพเจ้ามีต่อท่าน เขาไม่เพียงรับคำร้องขอของเราแต่เขามีความกระตือรือร้นมาก จึงได้ไปหาท่านตามใจปรารถนาของเขาเองเราจะให้พี่น้องคนหนึ่งผู้มีชื่อเสียงในหมู่คริสตจักรทั้งปวงในด้านการประกาศข่าวประเสริฐไปกับเขายิ่งกว่านั้นคริสตจักรต่างๆก็ได้เลือกเขาให้เป็นผู้เดินทางไปกับเราเพื่องานพรั่งพร้อมด้วยพระคุณครั้งนี้ซึ่งเรา เป็นฝ่ายจัดการเพื่อเป็นเกียรติแก่พระผู้เป็นเจ้าเองและเพื่อแสดงความกระตือรือร้นของเราด้วยเราต้องระวังไม่ให้ใครติเตียนเราได้ในการจัดการเงินเรี่ยไรจำนวนมากเช่นนี้เราใส่ใจกับสิ่งอันมีเกียรติไม่ใช่เพียงต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นแต่ต่อหน้ามนุษย์ด้วยเราได้ให้พี่น้องของเราคนหนึ่งมากับเขาทั้งสองด้วยเราได้ทดสอบคนนี้หลายครั้งและพบว่าเขาเอาจริงเอาจัง หลายสิ่ง และเวลานี้เขาเอาจริงเอาจังมากยิ่งขึ้น เพราะเขามีความมั่นใจในตัวท่านมาก สำหรับติตัสแล้ว เขาเป็นเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้า เขาทำงานร่วมกับข้าพเจ้าในหมู่ท่าน ส่วนพี่น้องสองคนนั้นเป็นตัวแทนของคริสตจักรทั้งหลาย และพระคริสต์เป็นผู้ได้รับเกียรติ ดังนั้นจงพิสูจน์ให้ชายเหล่านี้เห็นความรักของท่าน และความภูมิใจที่เรามีต่อพวกท่าน เพื่อคริสตจักรต่างๆ จะได้เห็น จบการอ่านประจำวันที่ 15 กันยายน พระเจ้าอวยพรครับ